สวัสดีครับ พ้อกับตาประวัตินกต่อ Channel เนาะครับเนาะ ถืกแล้วพี่น้อง บัก SK จัดแล้วครับผม บัก SK นกฝึก <laughs> ขึ้นต้นไม้ครับผม ขึ้นต้นไม้ห้อยโอนโตนเลย มากับเซียนอาร์ตคือเก่าพี่น้อง ถืกแล้วครับผม บัก SK สถานะนกฝึกครับ อันนี้ออกจักเทื่อก็อาร์ตเหรอ
ออกแปด
ออกแปดเทื่อ นี่แต้มที่ 6 ของเขาครับผม แต้มที่ 7 หลุด โอ้ย หมานคักหมานแน่พี่น้อง บัก SK ฟาร์ม ผมซื้อมาไว้แต่น้อยๆ มาชำไว้พี่น้องนี่
ฮัลโหล
เนี่ยครับผม นี่ออกเทื่อที่ 8 ครับผม นี่แต้มที่ 6 แต่ว่าแต้มที่ 7 นั่นหลุด บ่วงขาด จัดเฉลยดีๆ ได้พี่น้องนี่ นี่โตเขาครับ ตีนกบ่ทันเป็นครับผม นกหัวก็ 7 เดือน 8 เดือน ตีนกบ่ทันเป็น แต่ว่าสู้นก คันได้เข้าใกล้บ่มีหนีครับผม บ่มีหลุด ดึงนกบ่เซา อ้อยเอาจนได้ครับผม เก่งอีหลี มากับเซียนอาร์ตคือเก่าครับผม มาแล้วครับ เช้านี้ นี่ครับผม เอาเซียนอาร์ตยกโป้ สุดยอดแล้วครับผม กดติดตามให้นะครับเด้อ ตาประวัตินกต่อ Channel ครับผม สวัสดีครับ